สวัสดีคุณผู้ชมนะครับมาพบกับ ARK Mobile นะฮะ สำหรับวันนี้ก็มาอยู่การลง dungeon อีกเช่นเคยนะครับ เออ ก็จะเป็น dungeon เก่าเล่าใหม่นะฮะ อ่า dungeon พวกนี้เนี่ยผมเคยลงมาแล้วนะ เอ่อที่จริงก็สามารถ มาดูได้นะผมในช่องผมเนี่ยแหละ นะแต่ว่าก็ วันนี้ก็จะมารีวิวใหม่กันแล้วกันนะครับ พอดีมีคนขอมานะ เออ ก็หลังจาก dungeon นี้นะถ้าไม่มีอะไรใหม่ผมก็จะไม่มารีวิวแล้วนะครับผมเพราะว่ามีคน รีวิวให้ อ่าคุณผู้ชมดูกันอยู่แล้วล่ะนะ เอาจริงๆแล้วนะฮะ ก็จะมีอีกช่องหนึ่งนะฮะ โอเค ไปเราไม่พลาดไม่พลาดพิงเขามากก็แล้วกันนะ เออ โอเคเพราะว่า อ่า ARK Mobile เนี่ยมันมีคนทำเยอะนะครับ สามารถไปหาดูกันได้นะ อ่า ตอนนี้เนี่ยที่ผมหวังอย่างเดียวเลยก็คือให้กีก้า ในโหมดออฟไลน์เนี่ยมัน แอบนะ ให้มันเรืองแสงได้สักทีนะ เออแล้วก็ไททันด้วยนะครับ นะผู้พัฒนานะ จัดให้หน่อยนะ เออ ถ้าจะให้ดีที่สุดเลยนะครับผมไอตัวที่อยู่บนหัวผมเนี่ย เอามาลงใน dungeon ด้วยก็ดีนะ เออเอามาให้จับนะไม่ใช่เอามาแบบ ให้เอ่อ มาเล่นได้เฉยนะ โอเค เอาตามนี้แล้วกันนะครับ มา ก็นี่เลยนะครับผม dungeon นี้ก็จะเป็นระดับ medium นะ อ่านี่เลยนะครับผมผมเคยลงมาแล้วนะ ของที่ drop ตามนี้เลยนะครับ อ๋อ เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเจอกันใน dungeon เลยดีกว่าครับผมไป อะไรครับเข้าสู่ dungeon เป็นที่ร้อยนะครับผม อ่าอุปกรณ์ที่ผมเตรียมมาวันนี้ก็จะเป็นแบบเดิมๆนะครับ อ่าจะเซตเลือดไว้ก่อน แล้วก็กระทะเนี่ยผมเตรียมมาสองอันนะ ไว้ฟาดหัวไดโนเสาร์โดยเฉพาะเลยนะครับผมวันนี้เตรียมโดเอ่อเป็นโบล่ามาด้วยนะครับ อ่า วันนี้ถ้าอ่า ลงคลิปไม่ทันก็น่าจะเป็นวันพฤหัสนะครับผม ที่จะได้ดูกันนะฮะแต่ว่า ก็คงจะดูของช่องอื่นกันไปหมดแล้วแหละ นะ พอดูจากจำนวนการดูและจำนวนยอดไลค์แล้ว มันก็นะครับผมบ่งบอกกันได้อยู่นะ โอเค บน บนเฉย มาสไตล์อ่า ของคนขี้บ่นเฉยเลยนะฮะ โอเค เอาเข้าเรื่องกันดีกว่าเนอะ มาเดี๋ยวเรามาลุยดันเจี้ยนนี้เป็นอ่าดันสุดท้ายกันแล้วกันนะครับ จนกว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเนอะ โอเค มา จืดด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 ืดต้องบอกก่อนเลยว่าดันนี้เนี่ยโอ้โห ลิ้นรัวไปไหนวะเนี่ย ดันนี้เนี่ยนะครับผม อ่าจะมีกำแพงตุ้มตั้มนะค่อนข้างเยอะหน่อยนะฮะ อ่าแล้วของพรีเมียมเนี่ยบอกเลยว่ามีแค่สองจุดเท่านั้นนะฮะ โอเคมาเลย มา เลยเข้าสู่ห้องแรกกันนะครับ ห้องแรกเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นห้องแรปเตอร์นะแบบเพิ่มระดับนะครับ ใครมีดาบจักดาบขึ้นมาเลยนะฮะ อ่าจริงๆจะใช้โบล่าช่วยด้วยก็ได้นะครับ หัวนี่สองทีตาย <laughs> ดาบผม damage ไม่ได้แรงเท่าไหร่นะบอกไว้ก่อนนะครับ โอเคมาเอ้ยเอ้ยเนี่ยเนี่ยไม่ได้แรงเลย อือหือ <laughs> ซิซัส ซิซัสมะนาวดองมา มันอยู่ไหนอะโอ้อยู่ตรงนี้ ใกล้ๆกันเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยคิดถึงก็ไม่บอกมาเกิดใกล้ๆกันขนาดเนี้ย อ้อ มา ตัวสุดท้ายครับผม สุดท้ายนี้เลือดเยอะแน่นอนอุ้ยโอ้โห เลือดแปดพัน เลือดแปดพันแล้วไงล่ะครับ เรียบร้อยไปครับผม จบแล้วนะห้องนี้ อ่าก็มีสี่เวฟนะครับผม ไป จากจุดตรงนี้ครับผมไม่มีอะไรนะเดี๋ยว เราไปเจอกันอีกห้องเลยดีกว่ามั้งนะครับ วิ่งผ่านไปเลยนะ อ่ามาถึงจุดตรงนี้นะครับผมก็ จะมีกำแพงตึ้มตั้มนะผมนะ เป็นแบบอ่า ตึ้มหลายทีหน่อยนะครับ ก็จะมีจังหวะให้นับอยู่นะ หนึ่งสอง สาม อ่า หนึ่งสอง สามสี่ ห้าโอเคครับผมไปได้ โอ้โดดหน่อย <laughs> เออก็จะมีจังหวะสามนะผมแล้วก็มาได้นะ อ่าโอเค ห้องถัดไปแล้วใช่ไหมเอ่ย อ่าตรงนี้ยังไม่มีห้องนะครับผม อ่ะ ไม่มีอะไรนะครับผมเดี๋ยวเราไปเอาของเทคก่อนละกันนะ ของเทคจะอยู่ฝั่งนี้เลยนะครับ ปึ๊บ จังหวะนี้ก็เซตกระทะไว้หน่อยนะครับผมนะใครมีกระทะก็ เออ จะใช้อะไรตีให้มันหลับเดี๋ยว ห้องนี้เป็นห้องเซเบอร์ทูธนะฮะ เออ สกิลดาบนั่นเองนะครับผม มาถึงก็กระตุกกันเลยเฮ้ย อะไรของคุณครับเนี่ย โอ้โหโห มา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  ตีหลับ ตีหลับ มาดิมาดิ ตีหลับ อุ้ยกระทะจะพังก่อนไหมนี่ มันมีอยู่สี่ ตัวนะครับผม เวฟหนึ่งเนี่ย โอเค เหมือนกระทะจะแตกก่อนนะฮะ อืม ขอย่อหน่อย สายย่อครับผม สายย่อ ฟันดิ ฟันดิ ฟันโดนไหมเนี่ย นี่นี่กระจุยไปก่อน น่าจะมีอยู่สี่เวฟนะครับ นะ จบเวฟนี้นี่ผมข้ามไปเวฟสุดท้ายเลยนะฮะ เพื่อเป็นการเสียเวลานะ อืม มา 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 อะไรครับผม สุดสุดท้าย สุดสุดท้ายแล้ว อื้อ อื้อ ทีรัวๆนะฮะ กระทะแตกไปแล้วล่ะหนึ่งอันนะครับผม อันนี้ย่อนะ ย่อตี เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย จะมาแง้มพี่อะน้อง ไม่ได้ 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 ไม่ได้แหลก ไม่ได้แหลก ไม่ได้แหลกตั้งเมื่อไหร่ละ จะบอกกันเลยว่า ก่อนที่จะ อ่า มาถึง โอ้โห นั่นไง นั่นไง ก่อนที่จะมาถึงเวฟสุดท้ายเนี่ย คือโดนไปแล้วนะครับผม โดนแง้มไปแล้วล่ะ โอเค นะครับ เดี๋ยว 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 อันนี้ลงล่าง เราต้องขึ้นบนนะครับผม อ่า มันจะมีจุดโดดนะครับผม ลาวา เอ้ย มันค้างบ่อยจังเลย ไม่ใช่จุดโดดลาวาสิ เออ อันนั้นมันของพรีเมียมนะ โอ๊ย โดนเลย แพร่มเพลิน โอเค มาถึงตรงนี้นะครับผม อ่า อันนี้เป็นของเทคหลักนะ ได้เป็นอะไร โอ้ หมวกเลย พลังป้องกันเท่าไหร่เนี่ย เก็บขี้มาทำไม เออ พลังป้องกันเจ็ดร้อยกว่า แล้วของนะครับผม คุณผู้ชมครับ เยอะ มหาศาลขนาดนี้ ใครจะไปมีปัญญาคราฟครับเนี่ย ระดับ Ascendant อะเนาะ เออ เออ ในดันนี้ก็มี อ่า นกเป็ดน้ำนะผม เปราโกนิสนะฮะ มีเจ้า อ่า ตัวขโมยไข่นะครับผม อ่า นี่เลย อุยแรปเตอร์นะครับ อ่า แล้วอีกตัวหนึ่งตัวอะไรวะ ตัวท้ายลืม นะฮะ บอกเลยว่าลืม โอเค เดี๋ยวเรากลับไปเอากุญแจกันแล้วกันนะครับ โอเคครับผม กลับมายังห้องแรปเตอร์แล้วนะ เดี๋ยวตรงเนี้ยต้องขึ้นด้านบนไปนะ น่าจะไปหากุญแจได้นะครับ ไปกันต่อเนาะ ต้องบอกกันแล้วว่าผมไม่มีแผนที่ให้นะฮะ เพราะฉะนั้นเชิญตามผมมานะครับ เรื่อย เรื่อย กระแปงมันตึมหายนะ เอ้ย รีบไปหน่อยก็ดีนะครับ ไปตรงนู้นเลย เบ้าใหญ่นะฮะ ตุ่มใหญ่นะครับผม เออ ตรงนี้เลย เลี้ยวครับผม ฟับ เนี่ยแหละ เบ้าใหญ่ที่ผมว่าก็คือห้องใหญ่นั่นแหละนะฮะ ไม่ใช่อะไร เออ เนี่ยแหละนะครับ กุญแจนะฮะ ไป ทีนี้กลับทางเดิมนะครับผม ให้เสร็จเรื่องเสร็จราวนะฮะ เดี๋ยวเราลงล่างกันนะ อ่า ไปต่อนะครับ อยู่ตรงนี้เติมน้ำได้นะ อ่า ไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีอะไรนะครับผม สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ อ่า ลงมาได้เลยนะ เติมน้ำได้ แต่สำหรับ อ่า ดันไหนที่มันมีแก๊สพิษเนี่ย อย่าไปลงแช่นานกันละกันนะครับ คือโดนแน่นะฮะ โดนแน่ในที่นี้ก็คือ โดนปิงนะผม อ่า ซีดเลยอ่ะ อืม มาทางนี้ดีกว่านะ ทางนี้มีกำแพงตื้มหายนะครับ เราไปได้หลายทางนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เอ้ย อย่ากระตุกสิเฮ้ย เออ เนาะ อ่า ตรงเมื่อกี้มีกำแพงตื้มหายนะ เพราะฉะนั้นนี่ง่ายเลยนะครับ ง่ายเลย ยกเว้นว่าจะหลงทาง ห้องนี้มีห้อง อ่า เดลดอนนะครับ เจ้าหมูนั่นเองนะ หมูป่าบ้าพลังนะครับ ผมชอบเรียกมันอย่างเงี้ยแหละ นะ ไอ้เจ้านี่มันชอบฮิวเลือดนะครับผม เพราะฉะนั้นเราควงโบล่าไว้ก่อนดีกว่ามั้ย ควงไว้ก่อนเลย ห้องนี้ nerf speed ด้วยนะครับ บอกไว้ก่อนเลย ก็ต้องบอกก็รู้เนาะ เอิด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 โจะเอ้ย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 มันต้องมีอีกตัว ต้องมีอีกตัว โจะนี่นี่นี่นั่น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  nerf speed ใช่ไหม nerf speed มาตีตัวนี้ก่อนเลย อืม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 โอ้โหเลือด จะไม่ค่อยกระดิก จะไม่ค่อยกระดิก เออโอ้ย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 ดันไปอยู่ข้างหน้ามัน เอ้ยเอ้ยเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวก่อนสิแบกริว แบกริวทำกับชายอย่างนี้ไม่ได้นะโอเคครับผมชุดสุดท้ายนะเปียะเขาให้เอ้ย ไม่ล็อกว่ะ โป๊ะก็ให้ล็อกไหม ล็อกหนึ่งเหมือนจะได้สองนะฮะ โป้งก็ให้ ล็อกหนึ่งเหมือนจะได้สองเอ้ยเดี๋ยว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 จะชักดาบขึ้นมาเนี่ยมันทำไมมันยากมันเย็น เอาแล้วตี กดตีไม่ติดอีกโอ้โหระยำตำบอลชอนชัย ไอ้บ้า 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 เอ้ย อืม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 มันตัวนี้หลุดเหรอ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 ใครอยากได้พี่หมูนะครับผม มาเลยนะฮะ เข้ากระเป๋าไปกดเทคอนะครับผม เราจะได้ชิปที่ไม่ติดล็อกนะฮะ โอเค ลำดับต่อไปนี่ อ่า ตรงนี้ก็มีตุ่มใหญ่อีกแล้วนะฮะ จะเรียกแปลกๆไปถึงไหนเนี่ย อ่า เรียกเป้าใหญ่ เอ้ย เป้าใหญ่ <laughs> เป้าใหญ่ หนักกว่าเดิมเข้าไปอีก อือหือ เรียกห้องใหญ่กันละกันนะครับ ห้องตรงนี้น่าจะเป็น อ่า ของเทครองนะฮะ โจะ ได้เป็น หลังคานะครับผม อ่า เป็นเทคหลังคานะ โอเค จัดไปเลย เพราะต่อจากนี้ไปเนี่ย เราต้อง อ่า ข้ามห้องนะครับผม อืม จึ๊บ จึ๊บ ปลดล็อกนะผม โจะ นี่เลย ข้างหน้าคงไม่มีกำแพงขี่มี ไม่มีก็ไปเลยแหละ อาจู อาจูอาจูอ่า จุดต่อไปเราจะไปเอาของพรีเมียมกันนะครับผม พรีเมียม โอ้ย กระโดดกระตุกเหลือเกิน นี่ฮะ เอาตกใจโกวีแรปเตอร์ เป็นไดโนเสาร์ที่ขี้ตกใจนะผม ของพรีเมียมนะ ต้องข้ามจุดลาวาข้างหน้านี้ไปนะครับผม อ๋อ ซึ่งผมต้องเพิ่ม speed นะ เป็นพิเศษ ปาบ ปาบ speed เนี่ยเขาบอกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม สามารถผ่านไปได้เลยแบบสบายๆผมชิวๆสิวๆนะ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่า speed ผมไม่ถึงไง เดี๋ยวต้องใช้ตัวช่วยนะครับผม โอเค มาถึงจุดนี้ใครมั่นใจ save ได้นะครับผมสำหรับโหมดออฟไลน์นะฮะ แต่ออนไลน์ save ไม่ได้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนี่ปีกแมงปอขอด้วยผมแอบไป save มานิดหนึ่งนะ เพราะว่าไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับ โอเค อ่านั่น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  นี่แหละมันจะเป็นแบบนี้ เมื่อกี้เนี่ย อยู่ดีๆก็บินเองบ้าบอ มาเลย อันนี้จะเป็นจุดแรกนะผมที่จะได้ของพรีเมียมได้เป็นอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อนนะฮะ อ้าฮะ ผมหนังเสือนะครับผม ไป กลับกันเถอะ บินเองเงี้ย เฮ้ย ปั๊บก็ให้ สบายมากถ้ามีสปีดแรงนะ มีชัยกว่าครึ่ง แล้วก็ถ้ามีปีกแมงปอด้วยเนี่ย โอเคเลยนะครับโดดทีเดียวผ่านนะฮะ วิ่งเต็มแรงเลยครับผม เออ ไป จุดถัดไปนี่มันโอ้ยเนาะ นี่คุณจะแหลกไปถึงไหน อืม ไอ้รู้สึกว่าผมจะพลาดของพรีเมียมมาจุดหนึ่งนะครับ เออขออภัยนะ อันนี้ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว ให้คุณผู้ชมไปหาเองแล้วกันนะ <laughs> เออนี่ก็ต้อง แบบ คือขี้เกียจย้อนไปแล้วอ่ะนะฮะ ไอจุดเมื่อกี้นี่มันจุดสุดท้ายแล้วไงนะครับ เออ โอ้โห และอย่างของพรีเมียมมันมีแค่สองจุดเองนะครับ อืม อ่ะยังไงก็จ้างมันเตอะ มันผ่านมาแล้วอะ ขี้เกียจย้อนไปแล้วด้วยนะครับ อืม ขนาดห้องนี้ห้องอะไรผมยังลืมเลยนะครับ ลืมเฉย อ่ะกินน้ำก่อนแล้วกัน อ่ะไปเถอะ เพิ่มอุณหภูมิ อาร์เจนทวิตโอ สิวสิว ถอยหลังฟันก็ได้นะ สิวสิวสิ โอ้ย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 จะเปลี่ยนมุมกล้อง จะเปลี่ยนมุมกล้องเดี๋ยวก่อนเด้ เดี๋ยวก่อนเด้โอ้โหใจร้อนเนี่ย ใจใจร้อนใจร้อนใจร้อน อืม ปึ๊บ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  มา สี่ชุดนี้สี่ชุดเหมือนเดิม มาถึงจุดนี้คุณผู้ชมอาจจะดูไม่จบนะ ไม่เป็นไรนะครับผม แต่ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับแฟนๆนะ ก็ ผมยังไม่ได้เลิกลงคลิปเกม ARK นะ อาจจะมีอ่า ไปเริ่มโหมดใหม่ในโหมดบูตอนนะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะสักพักหนึ่งเดี๋ยว กลับมาลงใหม่นะ ก็ขอให้รอกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผม แต่ใครรอไม่ไหวก็ดูช่องอื่นนะ อือนะครับ ผมอยากจะเล่นในโหมดที่แบบว่ามีไดโนเสาร์แบบ อ่า เลเวลเยอะกว่านี้นะ โอเค เนื้อน่าจะได้มาเยอะเลยอะเมื่อกี้เนี่ยใช่ไหม อู้หู อื้อเลย อ่า ในโหมด นี้ก็จะเป็นโหมด hard นะครับผมที่ผมเล่นอยู่นะ ก็ยังลงอยู่นะครับผมยังลงอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีมาเรื่อยๆนะครับ อ่า แต่ว่าอาจจะนานหน่อยเหมือนกันนะครับ โอเค สำหรับไอ้สองตุ่มนี้ ใครจะเข้าไปเก็บก็ได้นะครับ อ่ะ ก็ไล่ก็ไล่ เอ๊บ แต่มันจะได้ของไม่ค่อยดีหรอกนะครับ หรือเปล่า นั่นไง ของไม่ค่อยดีจริงๆด้วย โอเค ไป เราไปห้องของบอสกันเลยดีกว่านะครับผม เอ่อ เรื่อง save คงไม่ต้อง save มั้ง เป็นบอสลิงจ๋อนะครับผม พ่อลิงใหญ่ สุดแสนจะใจดี ตรงไหนก็ ทุบตีเกาะแตกใจดีตรงไหน ไปครับผม ฟู้ โดดมา โดดมาเรื่อยๆ จับ อือหือ ห้องโคตรกว้างเลย อ้อ ผมอยากให้สร้างบ้านได้แบบห้องกว้างๆอย่างนี้มั่งจังเลยนะฮะ โอเค อันนี้ กินได้เลยนี่ว่า ใครมี quest Weekly Dungeon นะผม ทำด้วยนะครับ จะได้ได้ element เพิ่มนะ อ่ะ กดไม่ติดนี่ว่า ว่าแล้วไม่ขึ้น ทำไมไม่ติด เนี่ย เออ นั่นแหละ แล้วก็ชุด ชุดที่เปลี่ยนดีกว่านะ เฮ้ย หรือไม่เปลี่ยนดี ไม่เปลี่ยนละกันหน้าเสียวๆไปเลย เออเดี๋ยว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  เอากระทะมาทำไม เออ ไม่ต้องก็ได้นะครับ ระดับนี้แล้ว เอาปืนเทคดีกว่า ชัวร์กว่าเยอะ ไล่ยิงให้เกาะแตกไปเลยนะฮะ อืม ปั๊บ โอ้ส โอ้ส เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้นี่กระโดดเฉย อือหือ เห็นแล้วใช่ไหม เห็นแล้วใช่ไหม เอ้ย ปลามาหลบ เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลบก่อน เดี๋ยวโดนตุ๊บ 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 อ้าว ศูนย์หมด โหลดแป๊บ โหลดแป๊บ รอหน่อยได้ไหม อย่าใจร้อนนะ อย่าใจร้อน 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 เออ โอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย อืม อือหือ ไอ้ลูกลิงลงมาจากไหนเมื่อกี้เนี่ย อยู่ดีก็มาทุบเฮา ยิงกันหน้าอย่างเดียวเลยนะครับผม แรงจัดจัด อ่ะ สุดท้ายและขอปืนเทคหน่อยเถอะ อ้าว มีหนี มีหนีไปปาหินอะไรตรงนู้นละ อย่าปา อย่าไปปาตรงนู้นดิ เออน่ะทุบมา นี่กระจุยไหมล่ะ สุดท้ายครับผม เออเหอ สุดท้ายก็ดาบดิครับ ฟันยับแน่นอน โชะ ตัวที่หนึ่งผ่านไป ไปเดินเล่นอยู่ไหนกันอีกเนี่ย ฮัลโหล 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 ได้ยินไหมเนี่ย เออ นี่ไง สีขาวยังก็เยติ มานี่ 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 เรียบร้อยครับผม เอาละครับผมก็ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะฮะ สำหรับใครชื่นชอบ อย่าลืมผมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะผม ให้ผมด้วยนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ครับผม คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ออกพอดี